นี้จะทำชีสเค้กอะโวคาโดค่ะ
ชีส
อ่า
เค้กอะโวคาโด
เค้ก อะโวคาโด
เมื่อกี้เราได้กินชีสเค้กพริกหยวกไปแล้วเดี๋ยวเราจะได้
ใช่
<laughs> เป็น
ทำชีสเค้กอะโวคาโด
อะโวคาโด
ใช่ค่ะ
ผมอยากรู้ว่าแบบว่าทำไมถึงเอาผักและผลไม้มาใส่ในขนมในอาหารขนาดนี้ครับ
ใช่
คอนเซปต์ของร้านมันก็อยากให้เหมือนแบบทุกๆคนผู้บริโภคได้ทานอะไรดีๆมีประโยชน์ต่อร่างกายแล้วก็อร่อยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อือฮึ
ครับอืม
แล้วก็จริงๆเราก็เน้นในกลุ่มของคนที่แบบไม่ทานผักกับอีกอย่างหนึ่งก็คือเด็กๆอะค่ะ
อื
อืม
ใช่ให้เขาเหมือนแบบ
ม
ให้ฝึกทานผัก
ให้ฝึกทานผักค่ะเพราะว่าที่ร้านก็คือจะมีเด็กๆมาทานเยอะเหมือนกันนะคะ
อ๋อฝึกทานผักได้เหมือนกัน โอเค
แล้วเดี๋ยวเราก็อันนี้ไปแช่แล้วเราหั่นอะโวคาโดรอค่ะ
อ่า
ก็คืออะโวคาโดเอามาใส่ข้างหน้า
ใช่ค่ะ
เป็นคนชอบทำอาหารตั้งแต่เด็กหรือเปล่าครับ
เหมือนจริงๆไม่ได้เป็นคนชอบทำอาหารนะคะแต่ว่าเหมือนตอนที่เราไปเรียนที่
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นใช่ค่ะก็เลยแบบว่า <laughs> ต้องทำอาหารกินเอง
ได้ทำตอนนั้นเรียนอะไรครับ
เรียน fashion business ค่ะ
Fashion Business อ๋อ
ใช่ จบมาทำเค้ก
จบมาทำเค้กนะฮะ
โชคดีด้วยค่ะว่าทางญี่ปุ่นเขาแบบหาคนไทยที่อยากจะเอาร้านเขามาเปิดเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อเหรอเจ๋ง
แล้วเขาก็เลยเหมือนบังเอิญเจ้าของร้านเป็นเพื่อนเพื่อนของเพื่อนอีกทีหนึ่งอะค่ะ
ได้มาแล้วนะครับเมนูของเรา
ครับ
นั่นก็คือชีสเค้กอะโวคาโด
เดี๋ยวจะมีไอตัวเยลลี่มะนาวปิดข้างบนด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะปิดข้างบน
อืม
ครับแช่เย็นให้มันเซ็ตตัวเนาะ
ด้วย เซ็ตตัว
อือฮึ
แค่นั้นก็เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้โหสุดยอดนะวันนี้ได้มาทานเมนูที่แปลกใหม่ไม่เคยได้ทานเลยนะแถมอร่อยด้วยและที่สำคัญดีต่อสุขภาพนะครับลองทำที่บ้านได้เหมือนกันเหมือนที่เราทำในวันนี้
อืม ใช่ฮะ
ใช่ค่ะ
หรือถ้าไม่อร่อยแนะนำมาร้านนี้จบแน่นอน
ใช่ครับนะฮะ
อ่ะต้องขอบคุณพี่กุ๊กไก่มากๆนะครับขอบคุณมากคร
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมากคร
ับ
ค่ะ
ับ